หลายๆคนเคยเชื่อว่าประเทศไทยเมืองเกษตรกรรมเมืองปลูกข้าว แต่รู้หรือไม่ผลผลิตข้าวต่อไร่นะ ประเทศไทยเนี่ยต่ำที่สุดในโลก ความจริงปรากฏหรือไม่ก็ปรากฏมาตั้งนานแล้ว ข้าวไทยผลผลิตต่อไร่นี่ถือว่าต่ำที่สุดในโลก รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ช่วงหลังๆนี่เป็นไงไม่รู้นะ มีผู้มีอำนาจบางคนก็มาบอกประมาณว่า เกษตรของคนไทยนี่ถือเป็นอะไรที่เป็นภาระบ้าง หรือไม่ก็ ยกย่องเชิดชูบรรพบุรุษปลูกข้าวอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ช่วยเหลืออะไรเขาเลย มีแต่เอาเปรียบอย่างเดียว ถ้าดีจริงเขาก็ทำต่อกันเยอะแล้ว แต่ดูเหมือนว่าถ้าไม่จำเป็นน่ะเขาจะไม่ทำนาข้าวกันแล้วนะ ดูเหมือนสมัยนี้จะเป็นแบบนี้ไปแล้ว จากคุณถวันศักดิ์ครับ เขาบอกว่าราคาข้าวนาปรังปี 2567 แล้วก็ปี 2568 ปีนี้นะ แล้วก็ปีที่แล้วนะตกลงมากเหลือตันละ 8,000 ถึง 9,000 บาทเท่านั้นเอง จากผลผลิตทั้งหมด 6,500,000 กว่าตัน ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ของรัฐบาล ทีนี้กลุ่มชาวนาทั้งในนามสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทยกับกลุ่มชาวนาภาคกลางครับ ออกมาเคลื่อนไหวเลย ขอให้รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเรื่องราคาข้าว โดยกลุ่มชาวนาเขาอยากจะให้รัฐจ่ายเงินอุดหนุนโดยตรง ไม่ว่าจะเรียกว่าการประกันราคาข้าว หรือไม่ก็มาตรการการช่วยเหลืออะไรก็ได้อย่างไรก็ตาม ให้มันได้ตันละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทได้ไหม รัฐบาลก็ส่งยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่เคยมีโครงการช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวนาปรังมาก่อน ประกอบกับข้อเท็จจริงที่ว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะหาเงินเข้ามาอุดหนุนราคาข้าวเปลือกในประเทศได้เหมือนกับที่เคยทำมาก่อนหน้านี้ที่โครงการช่วยเหลือราคาข้าวนาปี โครงการช่วยเหลือข้าวนาปีตอนนั้นก็คือต้องใช้เงินหลายหมื่นล้านบาทครับ ปัญหาการตกต่ำของราคาข้าวเปลือกนาปังในปีนี้นะ เกิดจากปัจจัยภายนอก 5 ปัจจัยเขาบอกมาคือ 1. ผลผลิตข้าวโลก รวมไปถึงผลผลิตข้าวนาปรังของไทยเพิ่มขึ้น ก็คือส่งผลให้สต็อกข้าวโลกดันสูงขึ้นไปอีกเป็นประวัติการณ์ ก็คือปลูกกันเยอะแยะนั่นแหละ แล้วอินเดียน่ะซึ่งเป็นประเทศผู้ปลูกข้าวรายใหญ่ครับ ก็ได้หันกลับมาส่งออกข้าวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หยุดส่งไปประมาณ 2 ปี เกือบจะเหมือนข้าวท่วมโลกเลยมั้ง อินเดียนี่ก็ผลิตเยอะ ทีนี้เรื่องที่3เนี่ยคือราคาข้าวส่งออกของไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะข้าวขาว ดันมีราคาสูงกว่าประเทศที่เป็นคู่แข่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวจากเวียดนาม คือเขามองกันว่ามันไม่ใช่ทุเรียนไงที่ว่าทุเรียนไทยนี่คือคุณภาพสูงกว่าเขาก็เลยอัพราคาได้ แต่ข้าวน่ะมันก็คือข้าวอ่ะ เขาก็ไม่ได้มองว่ามันดีกว่ากันมากนัก เพราะงั้นเขาก็เลือกราคาที่ถูกกว่า และเวียดนามมักจะถูกกว่าเสมอนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งออกสินค้าอะไรก็ตาม ทีนี้เรื่องที่ 4 ประเทศที่เขานำเข้าข้าวรายใหญ่อย่างจีน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย อันเนี้ย เขาเป็นตลาดสำคัญของการส่งออกข้าวไทยเลยนะ คือเขาเป็นลูกค้าหลักครับ ครึ่งปีแรกอ่ะยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดให้มีการซื้อข้าว จากเหตุผลที่ว่าที่ผ่านมามีการนำเข้าข้าวไปก่อนหน้านี้แล้ว และผลผลิตข้าวในประเทศเขาก็ดันเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เอาปลูกกันใหญ่เลยทีนี้ ที่ไหนๆก็ปลูกข้าวได้แล้วดูเหมือนว่าประเทศอื่นๆเขาจะมีการสนับสนุนเรื่องเกษตรกรดีกว่าของไทยอีกไหม ไม่แน่ใจครับ และในเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 นะสำคัญมากเลยเขาบอกว่าในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยยังไม่มีคำสั่งซื้อข้าวล็อตใหญ่เข้ามาเลย เอาลูกค้าไม่สั่งซื้อข้าวแล้วเราจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ข้าวก็ยังอยู่ในประเทศ ในเมื่อไม่มีคำสั่งซื้อข้าว การซื้อขายข้าวในประเทศของเราเองเพื่อการส่งออกอ่ะก็เลยชะลอตัวลงตามออเดอร์ครับ หรือไม่ก็คือผู้ส่งออกข้าวอ่ะเขาไม่มีคำสั่งซื้อ ก็ต้องหยุดซื้อข้าวจากโรงสีข้าว พอโรงสีข้าวไม่มีคนมาสั่งซื้อใช่ไหมโรงสีข้าวเองก็ไม่มีการสต็อกข้าวนาปรังส่วนเกิน เพื่อที่จะขายให้กับผู้ส่งออก ใครจะกล้าเสี่ยงล่ะใช่ไหมจะมาไว้กับตัวเองทำไม ผลก็คือราคาข้าวเปลือกนาปรังตกต่ำลงทันที งามไส้เลยครับ เป็นความจริงที่ว่าปัจจัยภายนอกทั้ง 5 ปัจจัยนี้นะ แม้มันจะไม่สามารถควบคุมได้ แต่ว่าปัจจัยภายในประเทศเองนะก็มีส่วนสำคัญต่อต้นทุนการปลูกข้าว ก็มันสะท้อนกลับมาที่ราคาข้าวเปลือกเลยที่ชาวนาเขาจะขายได้ แล้วเรื่องที่มันสำคัญที่มีส่วนอย่างมากต่อต้นทุนการปลูกข้าวของไทยเราก็คือผลผลิตต่อไร่ของข้าวไทยนั้นน่ะ ต่ำเรียกได้ว่าต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับประเทศผู้ที่ผลิตแล้วก็ส่งออกข้าวประเทศอื่นๆนะอย่างเช่นอินเดีย ปลูกเยอะต้นทุนเยอะแต่ผลผลิตน้อยเพราะอะไรกัน ถ้าข้าวเราเม็ดใหญ่แล้วก็กินอร่อยกว่าเขาอันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแต่ทีนี้เขาก็ไม่ได้มองกันอย่างนั้น นี่นะทีนี้สถิติเขาส่งมาให้ดู เขาทำสถิติเฉลี่ยนะครับแบบว่า 1 ไร่น่ะแต่ละประเทศสามารถได้ผลผลิตเท่าไร อ่านสถิติแล้วน้ำตาจะไหลครับเดี๋ยวเริ่มจากอินเดียก่อน 1 ไร่น่ะเขาได้ผลผลิตอยู่ที่696กิโลกรัม สภาพอากาศเขาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเวียดนาม976กิโลโอ้ห่างกัน300กว่าปากีสถาน632กิโลต่อไร่สหรัฐนะ 1,390 กิโลต่อไร่อาจจะเป็นเพราะว่าเทคโนโลยีการเกษตรเขาดีอะไรงี้ แม้แต่จีนเขาก็ได้ผลผลิต 1,146 กิโลกรัมต่อไร่ ออสเตรเลียนี่โอ้โหน้ำโด่งเลยครับ 1,634 กิโลต่อไร่ ไต้หวันได้ 1,112 กิโลเกาหลีใต้ยังได้มากกว่าเราอีกเหมือนกัน 1,088 กิโล แม้แต่เขมรครับเขาก็ยังได้ผลผลิตข้าวอยู่ที่ 431 กิโลต่อไร่ แต่ของไทยเราครับได้ 456 กิโลต่อไร่ แบบว่าโคตรน้อยแข่งกับใครไม่ได้เลยนะ แพ้แม้กระทั่งเขมรน่ะคิดเอา แล้วลงทุนเยอะใช้เวลาอะไรก็เท่ากับคนอื่น แต่กลายเป็นว่าผลผลิตต่อไร่โคตรน้อยเลยแบบนี้จะไหวไหมเนี่ย แต่อย่างน้อยเราก็ชนะอยู่ประเทศหนึ่งครับ เพราะว่าที่น้อยกว่าเราก็คือพม่า ได้อยู่ที่ 435 กิโลต่อไร่ น้อยกว่าเราแค่ 20 กิโล แต่ก็เข้าใจได้นะว่าพม่าเขาประสบปัญหาทางการเมือง จนไม่มีความสามารถที่จะกลับมาเป็นผู้ส่งออกข้าวได้ แล้วเราจะแก้ไขเรื่องผลผลิตต่อไร่ของข้าวไทยที่มันต่ำกว่าประเทศคู่แข่งได้ยังไง ก็คงจะไม่พ้นเรื่องของการวิจัยแล้วก็พัฒนาพันธุ์ข้าวกับปัจจัยการผลิตนะ อย่างยิ่งเรื่องของปุ๋ยโคตรแพงปุ๋ยแพงมาก แล้วทีนี้ข้าวไทยจะไปได้ไกลแค่ไหนครับเนี่ย ต้นทุนแพงแต่ว่าผลผลิตต่อไร่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆหลายๆประเทศ นอกจากนี้แล้วที่อื่นเขาก็เริ่มปลูกข้าวกินกันเองแล้วด้วย เอาละสิ ชาวนาไทย ปลูกไว้กินกันเองก็พอแล้วใช่ไหม แต่ก็ต้องลงทุนอยู่ดีอ่ะก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ